Yeah นี่อะไร
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผม ตอนนี้มาอยู่ผมช่องไทซิ่งมูขันนะครับ
ก็ใครที่ถ่ายรูป
เอาตอนนี้ก็คันของผมแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็
โคไหม
ขึ้นโครงใหม่เลยนะครับเนี่ย
เอ็มกำลังฟังจอ
เป็นงานแก้นะครับ นี่ครับ ช่างเอาช่างเอาแบบเองนะครับ
ไปเลยนะ
ถอดออกมาทำเหล็กใหม่เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลนะครับ นี่ครับทะเล ก็ถอดออกอย่างนี้เลยนะครับ สภาพดูไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวถึง ฤดูถอนมันก็ จะขึ้น ขึ้นไม้ใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ ต้องรอชมนะครับ ส่วนคันนี้ก็นี่นะครับ ใส่บังฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
เชื่อมต่อ
กลับกระทะใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับ เอาเข้าข้างในเหมือนเดิมเลยนะครับ
แต่ที่คลายเลย พี่โอยเลย
ก่อนเหน็บลงก็
รู้เลยของคลาย
ล้อจะอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในเลย เหมือนรถบัสนะครับ
ตอนวิ่งเลยทอ
อืม
ฟิล์มอะไรกัน ระบาดเลยบอนี่
ใช่
มีลังตาเวียงจัง มึงกันเลย
ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าก็ลอง ขนดูแล้วก็ได้อยู่นะครับ
กันตัวจี้ จี้
อันนี้ใส่เองนะครับ
ได้อยู่นิดนึงพอได้
พอได้ไหมครับ ได้อยู่
บ้านได้
นี่นี่นี่ บางฝุ่นตัวนี้ก็จะหนานะครับ
จะซื้อไหมครับ
หนานะครับผม ตัวนี้
ทำเริ่มใหม่
ของผมก็จะบางกว่านิดหนึ่งนะครับ
โทรลูกพี่ท่านนะ จับต่อ
ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
ก็ใบตัดมา
อันนี้เป็นใบตัด
ใบตัดหมด เยอะตีใบตัดมาตีเธอเยอะเลย
โอเคนะครับ ก็ จับดีคลิปไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ